นะครับไอศครีมเรนโบว์นะครับสิบหกบาทเท่านั้นนะครับถ้าได้ไม้แดงนะครับก็จะมาแลกได้อีกหนึ่งแท่งนะครับไอศครีมเรนโบว์นะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ก็เป็นวันที่หกแล้วนะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะได้สแตมป์หนึ่งร้อยยี่สิบปีสภากาชาดนะครับหรือว่าการถ่ายภาพโปสการ์ดนะครับเป็นภาพโปสการ์ดส่วนตัวนะครับแล้วก็ประทับตานะครับประจำวันนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เลขสวยนะครับ lucky number นะครับก็จะมีวันที่สามเดือนสี่ปีห้าหกนะครับในงานกาชาดหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะครับสแตมป์กาชาดครบหนึ่งร้อยยี่สิบปีก็จะเป็นสแตมป์พิเศษนะครับเป็นพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระปิยมหาราชหรือว่าพระพุทธเกล้าหลวงรัชกาลที่ห้านะครับแล้วก็สมเด็จพระพันวษาทายิกาเจ้านะครับดวงละสามบาทนะครับมีแผ่นหนึ่งก็มีสิบดวงก็ราคาสามสิบบาทนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะติดใส่ซองนะครับแล้วก็ประทับตานะครับประจำวันนะครับวันนี้ครับวันที่สามเดือนสี่ปีห้าหกซึ่งนักสะสมสแตมป์นะครับก็ สะสมตีตากัน่นะครับอย่างสนุกสนานเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเลขที่สวยมากเลยนะครับ
นี เจอของแคนครับผมของแคน
โอ้นักถามคำถามมาอีกแล้วพี่โฉม
เอ
แหมผมพูดคนเดียวนี่เหงาเลย
ครับ
เอาพี่โฉมไปแอลไหนมาเนี่ย
นะ
มามามาช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะพี่โฉมนะ
ไปสุดท้ายครับไปสุดท้ายอีกที
ครับแวะกันก่อนนะครับอ๋อหลังจากเดอะสตาร์ไปแล้วนะครับตอนนี้เดอะสตรีเลดี้โพส <laughs> เข้ามากันอีกอ่ะยังอยู่เหรออ่าถนนแน่นมากเลยบริเวณสามแยกปากหวานนี่นะครับไปรษณีย์ไทยของเรานะตั้งอยู่ในฮวงจุ้ยที่เป็นมงคลมากเลยนะครับเขาเรียกว่าบริเวณสามแยกปากหวานนะครับมีสามแยกปากหวานถึงสามแห่งนะครับถ้าสังเกตให้ดีๆนะครับ ท่านใดที่ผ่านมาตรงบริเวณสามแยกปากหวานนะครับก็อย่าลืมนะครับแวะมาที่ร้านไปรษณีย์
อ่า ครับผม
วันนี้ก็
ไทยของเรานะครับ
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ
แหมตั้งมาทุกปีนะครับเป้าทะลุถล่มทลายเลยนะครับ
เลยครับวันนี้พวกเราได้ร่วมกันทำบุญนะ
ขนาดตั้งเป้าว่าไม่น่าจะถึงยังถึงเลยนะครับเรียกว่าตัวเตี้ยก็ต่อโต๊ะเอานะครับ
ไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะนะครับในบูธของเรายังมีขายอีกที่บอกว่าจะมีสลากกัลปพฤกษ์ก็คือ
แล้วก็เรียนเชิญเลยนะครับแวะมาได้นะครับที่สามแยกปากหวานนะครับของไปรษณีย์ไทย
จากสอยดาวเนาะ
ร้านไปรษณีย์ไทยเราตั้งอยู่ในฮวงจุ้ยที่เป็นมงคลนะครับ
สอยดาวไปชิงรางวัลกันได้ นะครับแล้วก็สลากอีกอันนึงก็คือสลากกาชาดนะครับ
บริเวณสามแยกปากหวานทั้งสาม
ใช่ครับ
หนึ่งร้อยบาทเมื่อกี้ที่ขายไปยังมีขาย
แห่งเลยนะครับ อันนี้ท่านผู้จัดการฝ่ายของเรานะครับเจ้า
ก็อย่าลืมเข้ามาเยี่ยมชมบูธ
ใช่เพราะว่าทุกอย่างเป็นการทำบุญหมดเลยนะฮะ
นายนะครับที่ใจดีและ
ใช่ใช่
ทำบุญแถมเรายังได้ลุ้นรางวัลด้วย
พี่ชายที่แสนสง่างามนะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณนะฮะ
ก็มาแล้ว
ครับก็ฝากผลงานครับแคนครับ
ครับผมตอนนี้ครับกำลังเข้มข้นเลยฮะละครเรื่องคู่กรรมครับละครเรื่องคู่กรรมตอนนี้อย่าลืมดูกันด้วยนะครับในรายการสองรายการนะครับ
รถโชว์ พาพี่หนุ่มไปรษณีย์ไปรถโชว์ ครับผมนะครับก็รถจิโพ
ชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไรครับ
ผมชื่อวิชยาครับเป็นแบบหม่อมเจ้าวิชยานะ
นะครับ เรียนเชิญนะครับแวะกันก่อนนะครับดูนะครับ
อ๋อ
อ่า
สินค้า
เออ
อ่า
เล่นเป็นหม่อมนะ
นี่เป็นหม่อม
ตากแดดบ่อยไหมครับในเรื่อง นะ ผมเห็นผมเห็นคุณกับบอนัสเดินมาด้วยกันเนี่ย ทั้งคู่เลย
อ่าใช่เขาเรียกว่าต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน
ใน
อ่า
ในเรื่องอ่ะทุกคนทำงานตากแดดหมดมีคนเดียวไม่ทำงานตากแดดใครครับโกโบริครับ เห็นขาวอยู่คนเดียว
อยู่บ้านอังตลอด
เออ ฮะก็อ่าน้องสมายฝากผลงานหน่อยฮะ
ครับผม
วันอาทิตย์วันสงกรานต์นี้นะคะอย่าลืมน้องมะนาวน้องมะนาวคนนี้ด้วยนะคะฝากทุกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อ่า อ่ะพี่จียอน
ครับ คิดถึงมากคิดถึงจียอนในเรื่องมากคิดถึงคิดถึงพี่นัทด้วยนะครับก็เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวกลับไปนะครับ
อ่า
โอเค
อ่ะ
เออ
ตาริบ้างครับตาริบ้าง
ของลิศก็ตอนนี้มีซิงเกิลนะครับใหม่นะครับเพลงคิดถึงซึ้งปั่นนะครับดาวน์โหลดที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองแปดเก้าเก้านะครับหรือว่าดาวน์โหลดทางไอจูนก็ได้
โอ้โห จำแม่นนะจำแม่น
และอีกอย่างหนึ่งก็คือกำลังจะมี summer concert คิดถึงซึ้งป่าและในใครมีบัตรแล้วขอยกมือหน่อยเร็วนะครับนี่เดี๋ยวเราไปเจอกันในคอนเสิร์ตนะครับใครที่ไม่มีบัตรไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวอ้าวมีจียอนเป็นแขกรับเชิญด้วยนะ ลืมลืมลืมเออเออมีจียอนเป็นแขกรับเชิญด้วยอยากบอกว่านี่กับจียอนในคอนเสิร์ตน่ารักมากจริงๆนะฮะ ไปดูเรากระหนุงกระหนิงกันในคอนเสิร์ตนะอ่า
อ่า
นะครับก็เดี๋ยวพวกเราเจอกันนะครับโอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่มาร่วมทำบุญนะครับขอให้ทุกคนเจริญเจริญขึ้นขอให้มีความสุขขึ้นขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับวันนี้
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้แฟนเหรอวะ ไอ้นี่จะเอาไปไฟไหมเนี่ย